ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในเนคขมานิสังกถาค่ะ ซึ่งเป็นพระธรรมที่ว่าด้วยการจะออกจากกามคุณ แน่นอนค่ะ บุคคลผู้ปรารถนาที่จะพ้นจากทุกข์นั้น ก็ย่อมคิดในทางอันประเสริฐอย่างนี้ ซึ่งบุคคลเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วได้สั่งสมบุญมายาวไกล และเมื่อได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะแทงตลอดในอริยสัจได้โดยง่ายค่ะ เรานั้นเกิดมาภายหลังก็จริง แต่ถือว่ายังมีบุญใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ เพราะมีพระสัทธรรมอันประเสริฐที่บริบูรณ์อยู่ สามารถที่จะศึกษา ซึ่งมีทั้งปริยัติสัทธรรม อันเป็นไปในศีลกุศล สมาธิกุศล ปัญญากุศล รวมทั้งพื้นฐานที่สุดคือทานกุศลต่างๆ นั้นหมายถึงว่า หากเราปรารถนาที่จะออกจากกาม เพื่อเข้าถึงเนคขมะอันสูงสุด คือมรรคผลนิพพานแล้ว เราก็ยังมีโอกาสกันอยู่ การศึกษาพระสัทธรรมนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดในยุคนี้ แม้ในอดีตก็เช่นกันค่ะ เพียงแต่ยุคที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ถ้าเหล่านั้นได้มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมจากพระโอษฐ์หรือจากหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย จึงทำให้ท่านเหล่านั้นมีศรัทธา มีปัญญาที่ถูกต้องถูกตรง มีหลักฐานอันเป็นบุคคลผู้ตรัสรู้แล้ว และได้เห็นพฤติกรรมอันประกอบด้วยความสุขปราศจากมลทินของผู้ประเสริฐเหล่านั้น ซึ่งเป็นแบบอย่างอันประเสริฐ อันนำมาซึ่งศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา แม้เราก็มีศรัทธาเพิ่มขึ้น เมื่อมีการศึกษาพระสัทธรรมและน้อมนำที่จะนำมาเพื่อการปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างหมู่พระอริยสงฆ์เจ้าในอดีต เพื่อความพ้นทุกข์เช่นกันค่ะ ในขณะนี้ที่ศึกษาเปรียบเทียบในเรื่องของอริยสัจสี่เหมือนการปฏิบัติต่อโรค เหมือนการปฏิบัติต่อของหนัก จากคัมภีร์วิสุทธิมรรคโดยย่อค่ะ หากจะขยายแล้วก็มีเรื่องราวมากมายที่จะต้องศึกษา เพื่อกำจัดโรคคือราคะโทสะและโมหะ เพื่อวางของหนักคืออุปทานขันธ์ห้าอันเป็นของหนัก ทุกภพทุกชาติโดยไม่รู้ตัวเลยว่านั้นคือภาระอันหนักอึ้งนำมาซึ่งทุกโทษนานาประการค่ะเมื่อมีพระบรมศาสดาผู้สูงสุดเท่านั้นจึงจะรู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราคิดว่าน่าปลื้มใจน่าดีใจ เมื่อได้เห็นคนเกิดมาใหม่อันเป็นลูกหลานทั้งหลายแล้วนำมาซึ่งความสุขแต่แท้ที่จริงแล้วนั้นคือตัวโรคนั้นคือภาระอันหนักอึ้งทั้งแก่ตนเองผู้เกิดมานั้นรวมทั้งเป็นภาระต่อผู้ใกล้ชิดอันมีมารดาบิดาที่ไปยึดติดว่านั่นคือลูกเราหลานเรา ซึ่งความยึดติดเหล่านี้นำมาซึ่งทุกข์นานาประการอันเป็นเหตุให้มีการสร้างบาปเช่นบางท่านนั้นในขณะที่มีชีวิตของตนไม่เคยตบยุงไม่เคยฆ่ามดแต่เมื่อมีลูกหลานก็กลับมีการฆ่าด้วยความยึดติดว่ามดหรือยุงนั้นมากัดลูกหรือหลานของเราค่ะนี่แหละค่ะความไม่เข้าใจในเรื่องของพระสัทธรรมว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นแค่สังขารธรรมเป็นแค่รูปธรรมนามธรรมที่อาศัยปัจจัยปรุงแต่งของแต่ละบุคคล เหตุบาปเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมค่ะหากมีการศึกษาพระสัทธรรมแล้วก็คงไม่สร้างบาปคำว่าศึกษานั้นก็คือต้องน้อมนำไปปฏิบัติไปใคร่ครวญบ่อยๆเนืองๆจนเห็นโทษของอกุศล ในอกุศลกรรมบถสิบและน้อมที่จะเป็นไปเพื่อการเจริญกุศลกรรมบถสิบหรือบุญญากิริยาวัตถุสิบค่ะฉะนั้นในการประพฤติพรหมจรรย์นั้นจึงต้องมีการศึกษาพระสัทธรรมอย่างประณีตและใส่ใจพิจารณาเพราะทุกหมวดหมู่ของธรรมะเหล่านั้นหากไม่ใส่ใจพิจารณาใคร่ครวญก็จะไม่รู้ว่าอย่างไรคืออกุศลอย่างไรคือกุศลแค่เรื่องของขันติความอดทนอดกลั้นก็จะไม่เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งประโยชน์หลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นกุศลที่เป็นไปในทานกุศลศีลกุศลสมาธิและปัญญากุศลก็ต้องอาศัยขันติทั้งนั้น เพราะการที่จะเป็นไปในทานกุศลไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ในการแสวงหาวัตถุที่ประณีต เพื่อให้เกิดกุศลทาน ทั้งที่ต้องมีความเข้าใจอย่างชัดเจนในเรื่องของเจตนาทั้งสามการ การเจริญกุศลเหล่านั้นจึงต้องอาศัยปัญญา ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้น การเจริญกุศลบ่อยๆในเรื่องทานกุศลบางครอบครัวนั้น ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นได้โดยง่ายค่ะ บางท่านสามีนั้นปรารถนาเจริญกุศล แต่ภรรยานั้นไม่ปรารถนา เห็นไหมคะว่าการที่จะต้องอดทน และการที่จะต้องเป็นผู้มีปัญญาฉลาด วางใจ ยอมรับได้ว่าเรานั้นจะต้องฝึกกุศลในลักษณะอื่น เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ การประพฤติธรรมหลากหลายจึงต้องอาศัยปัญญา กาละ เวลา และการรอได้ในกุศลธรรมของบุคคลที่อยู่แวดล้อมค่ะ ไม่ใช่ปรารถนาอยากจะทำก็ทำทำ โดยไม่ระลึกถึงผู้อื่นเลยก็จะเป็นเหตุแห่ง การกระทบบุคคลอื่นค่ะ เพราะเขาเหล่านั้นไม่มีความสุขในการเจริญกุศลของเราค่ะ อุปทานขันธ์ห้านั้นจึงเป็นเรื่องของความทุกข์นานาประการ ความไม่ได้ดังปรารถนา หากไม่สั่งสมบุญไว้ในอดีตอันมากมายเพียงพอแล้ว การหมุนไปในแต่ละภพแต่ละชาตินั้นย่อมมีอุปสรรคนานาประการค่ะ ในเมื่อเราปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ หากไม่แสวงหาพระสัทธรรม อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ย่อมไม่มีทางพ้นจากทุกข์ได้ค่ะ อริยสัจสี่จึงเป็นสัจธรรมที่มีอยู่ในโลก ซึ่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์ แล้วทรงนำมาใช้เกื้อกูลเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ชีวิตของพระองค์เอง และที่สำคัญสูงสุดก็คือนำหลักความจริงที่มีอยู่ตามธรรมชาติก่อให้เกิดประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าสัตว์ทั้งปวง ด้วยพระมหากรุณาอันยิ่งได้รู้ตามความเป็นจริง พระพุทธศาสนาสอนให้มนุษย์แก้ปัญหาของมนุษย์โดยมนุษย์เอง หลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขความทุกข์ที่ถูกต้องคือรู้จักดำเนินวิธีการแก้ไขปัญหาตามหลักของอริยสัจสี่ประการนั่นละค่ะ ที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้ คือเข้าไปกำหนดรู้ทุกข์ และสืบสาวหาสาเหตุแห่งความทุกข์เหล่านั้น รู้ว่าความดับทุกข์นั้นมีอยู่ค่ะ นี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม ไม่รู้ว่าทางที่จะดับทุกข์นั้นมีจริงๆ และเป็นไปได้จริง จึงปฏิบัติตามทางที่จะให้บรรลุถึงความดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางสายกลางทางเดียว เป็นทางที่จะพาให้พวกเรานั้นพ้นจากทุกข์ได้อย่างแน่นอนค่ะ ได้อัญเชิญมาจากพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตค่ะ แนวทางที่จะพ้นจากทุกข์นั้นก็คือมัชฌิมาปฏิปทามรรคมีองค์แปดในการปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนามรรคแปลว่าทาง การปฏิบัติที่จะให้บรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา ท่านเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งท่านมุ่งหมายถึงการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตที่พอดี เว้นจากการสุดโต่งสองแบบ คือแบบบำรุงบำเรอปรนเปรอร่างกาย มัวเมาในการเสพในการบริโภค กับแบบปลีกตัวตัดขาดจากสังคม ทรมานร่างกาย มุ่งทรมานจิตอย่างเดียวสุดโต่งไป ทั้งสองประเภทนี้เราคุ้นเคยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นกลุ่มสัสสตทิฏฐิกับอุจเฉททิฏฐิค่ะ แต่แนวทางอันประเสริฐนั้นเพื่อออกจากทางทั้งสองประการนั้นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ซึ่งเริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคะ สัมมาทิฏฐินั้นแปลว่าอะไร ก็แปลว่าความเห็นชอบ ก็คือความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกตรงต่อสภาพทั้งหลายตามความเป็นจริงค่ะ ได้แก่ความรู้ในกุศลและอกุศล ฟังแล้วดูเหมือนง่ายเหลือเกินใช่ไหมคะ แต่แท้จริงเป็นเรื่องลุ่มลึกมากค่ะ หากไม่มีปัญญาเพียงพอแล้ว จะไม่มีวันรู้เลยว่าขณะใดของชีวิตหมุนไปในกุศลมากเพียงไร และอกุศลมากเพียงไร จึงต้องมีความรู้ในเรื่องของกุศลและอกุศล รู้ลักษณะพร้อมทั้งอาการของจิตที่กำลังหมุนไปนี้เอง ความรู้ในเหตุที่ทำให้เกิดกุศลและอกุศลด้วย ความรู้ในอริยสัจสี่หรือการเข้าไปรู้ในเรื่องของไตรลักษณ์ ซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้นต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของปรมัตถธรรมใช่ไหมคะ ในเรื่องของรูปนามขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด จะเรียกว่าอะไรก็คือนามรูปที่จะต้องเข้าใจว่าเป็นนามหรือเป็นรูป และมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา นั้นหมายถึงว่าต้องรู้ความเป็นเหตุเป็นผลในสิ่งเหล่านั้นอย่างชัดเจน จึงจะน้อมเข้าไปสู่ความเห็นในไตรลักษณ์ค่ะ คือสภาพความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ในธรรมะทั้งหลาย หรือเห็นปฏิจจสมุปบาท คือความที่อาศัยกันและกัน จึงเกิดขึ้น นั้นก็คือความเป็นเหตุเป็นผลที่หมุนอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทั้งในทวารตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจนั่นเองค่ะ แม้เราอยู่กับธรรมะเหล่านี้ แต่เราไม่เคยรู้เรื่องของธรรมะเหล่านี้เลยว่า นี้เป็นการหมุนไปของความเกิดมี และเมื่อมีสิ่งนั้นแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็อาศัยปัจจัยให้เกิด เมื่อมีเกิดก็ต้องมีการดับไป หมุนเวียนสืบต่อกันไปด้วยความเป็นเหตุเป็นผล เป็นลูกโซ่ วนกลับไปกลับมาเป็นวงกลมแล้วแล้วเล่าเล่า ไม่ใช่แค่ชาตินี้ กี่ภพกี่ชาติที่หาเบื้องต้นไม่เจอ และหากไม่กระทำกิจในอริยสัจสี่ให้บริบูรณ์แล้ว ก็ไม่มีวันที่จะพ้นจากวงกลมแห่งวัฏฏะสงสารได้เลยค่ะ เป็นการหมุนไปแห่งกิเลสวัฏ กรรมวัฏ และวิปากวัฏ เพราะความเกิดมี ความแก่และความตายจึงมี เพราะความอยากมี ความยึดมั่นคืออุปทานจึงมี เหล่านี้เป็นต้น โดยสรุปสัมมาทิฏฐิตามแนวของทางโลก คือความเห็นที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรม เช่น เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ส่วนในความหมายตามแนวของทางธรรมะ คือความเห็นที่ถูกต้องตามสภาวะ ตามเหตุปัจจัย ตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งหลาย คือความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุที่เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับทุกข์ และความรู้ในหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นจากทุกข์ ท่านจึงกล่าวว่าสัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำ เป็นหัวหน้า เสมือนก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อน ฉะนั้น ค่ะ นั้นหมายถึงว่าสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นที่เข้าไปรู้ว่า นี้คืออุปทานขันธ์ห้า นี้คืออริยสัจสี่ แล้วสิ่งที่กำลังหมุนไปในทวารตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั้น เป็นอริยสัจสี่ส่วนไหนได้บ้าง เป็นทุกข์ เป็นสมุทัย หรือเป็นนิโรธไปแล้วคะ หรือตรงส่วนไหนเป็นมรรค นั้นหมายถึงว่าหากเราไม่สามารถเข้าไปรู้ในสิ่งเหล่านี้ ไม่ไปรู้ในปฏิจจสมุปบาท ความเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐินั้น ยังห่างไกลอยู่ เพราะแท้ที่จริงก็คือกรรมและผลของกรรม ถ้าพูดเป็นภาษาที่ง่ายที่สุดค่ะ ฉะนั้นหากเราไม่เข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลในกรรมและผลของกรรมแล้ว เราจะเข้าไปรู้ในทุกข์ในสมุทัยได้อย่างไรคะ เราจึงต้องเป็นผู้ที่มีการศึกษาให้มีความแคล่วคล่องว่องไวน้อมนำมาตรึกตรองใคร่ครวญนั้นก็คือการปฏิบัติในเบื้องต้นจากการศึกษามาอย่างพอสมควรทีเดียวค่ะ ในข้อสองคือสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบหรือความนึกคิดในทางที่ถูกต้องอันได้แก่คิดในเรื่องของเนกขมะสังกัปปะความดำริในการออกจากกามค่ะ ไม่หมกมุ่นมัวเมาพัวพันติดข้องในสิ่งที่เชิญชวนให้สนองความอยากต่างๆความดำริที่ปราศจากความเห็นแก่ตัวความดำริที่จะเสียสละสิ่งเหล่านี้เกิดได้ยากมากใช่ไหมคะและมีความเข้าใจไม่ถูกต้อง เช่นในขณะที่มีกุศลจิตรู้สึกว่าการให้การสละเป็นสิ่งที่ดีงามเช่นให้ที่อยู่อาศัยบุคคลอื่นด้วยดีและชื่นอกชื่นใจค่ะแต่เมื่อมีกิเลสมากลุ่มรุมใหม่กลับคิดไม่ได้ว่านั้นคือเราได้สร้างบุญไว้มากมายมหาศาลกลับไปเพ่งในอกุศลของผู้อื่นว่าเป็นสิ่งที่เขาเห็นแก่ตัวค่ะ เรื่องของการสละจึงเป็นเรื่องของผู้ที่มีปัญญาและมีจิตใจที่เข้มแข็งในการที่จะออกจากวัตถุกามเหล่านั้น การเสียสละจึงไม่ใช่ของง่าย พระบรมศาสดานั้นได้ทำเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่ว่าให้เราประพฤติตามทั้งหมด เพราะคงทำไม่ได้ แต่ให้เห็นและให้เรียนรู้ว่านั้นคือการออกจากกามคุณ เราได้เสียสละดีแล้ว จึงเป็นความดีงาม แต่กลับไปคิดว่าเป็นการเสียเปรียบได้เปรียบซึ่งกันและกันค่ะ ฉะนั้นกุศลในการที่จะออกจากกามคุณ จึงไม่ใช่เรื่องที่จะประพฤติง่ายเลยค่ะ แต่เมื่อประพฤติได้คิดได้ที่จะเสียสละ แต่เมื่อคิดได้นั่นล่ะค่ะจะเป็นคุณประโยชน์แก่กุศลทุกอย่าง เป็นความดำริที่ปราศจากราคะหรือโลภะนั่นเองค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ